สวัสดีครับมาอีกคลิปหนึ่งแล้วครับด่านเดิมนะครับ 17/3 นะครับกับ เก็บได้ 1,000 เหรียญทำยังไงเมื่อกี้ผมแชร์ไปแล้วว่า ถ้าเราใช้เพชรแพนด้าเนี่ยมันจะง่ายใช่ไหมครับผ่านสบายๆ แต่ก็มีเพื่อนสมาชิกหลายคนบอกว่าไม่มีแพนด้าทำไงอ่ะใช้เพชรอื่นได้ไหม ได้สิครับนี่เลยเพชรดอกตูมนะฮะ สมบัติเอาผมเอาแบบว่า standard เลยนะ ขนนก ครับแล้วก็โดนัทช็อกโกแลตอันนี้เราน่าจะมีกันนะฮะแล้วก็เป็นสมบัติลูกแก้วไฟ ของภูตอัคคีนะครับ ยังไม่ได้บวก8ยังไม่ได้บวกอะไรเลยก็จะฟื้นพลังให้เรา2ครั้ง อันนี้โดนัทฟื้นให้เราครั้งหนึ่งโอเคนะครับ ในด่านของชั้นที่17เนี่ยก็จะสามารถใช้ skill ของเพชรแล้วก็ ใช้พลังแม่เหล็กได้ด้วย <coughs> เริ่มกันเลยดีกว่าครับ หลักๆก็คือเราต้องการจะขึ้นโบนัสหมีในการแจกไอเทมครั้งที่2นั่นเองนะครับ โอเคเข้าไปเกมไปเลย เพชรแจกไอเทม bonus time อันแรกเราต้องเก็บด้วยนะครับ ถ้าเราไม่เก็บเนี่ยอันที่2มันจะ มาช้าครับมาไม่ทันเราวิ่งถึงประตูก่อน เก็บอันแรกแล้วขึ้นมาเก็บเหรียญข้างบนครับตุนเอาไว้ก่อนครับ400กว่าเหรียญนะฮะ ง่ายๆครับสบายๆโอเค นี่ครับลงมาแล้วชนเหรอครับ1ชนไป7ครั้งครับผมลองนับดูละ2 3นะครับเพชรคาร์ด L สมบัติคุกกี้คาร์ด L นะครับ4 5คุกกี้คาร์ด L ชนไปเลย7ครั้งครับ6 7ครับโอเคชน7ครั้งพอครับ ที่เราชนเนี่ยเพราะว่าเพื่อถ่วงเวลาครับให้เราใช้เวลาในเกมมากขึ้น แล้วก็ถ่วงเวลาให้เพชรดอกตูมเนี่ยเสกไอเทม bonus time อีกครั้งหนึ่ง ได้ทันก่อนจะถึงประตูนั่นเองนะฮะ มันจะมาแถวๆช่วงกล่องบินนะครับ bonus time อีกอันหนึ่ง เก็บกล่องได้ด้วย โอ้โหข้างบนเพียบเลยนะครับสบายๆเลยครับ มีแม่เหล็กช่วยดูดอีกต่างหาก นะฮะผ่านแล้วแค่นี้เองใช่ไหมครับ เลือดเราก็ยังมีพออยู่ลงไปถ้าเราตายก็ยังมีฟื้นได้อีกรอบหนึ่ง นะครับ โดดโอเคจริงๆมันฟื้นได้ครับแต่ผมโดดเอาอย่างนี้ได้ โอเคก็ น่าจะผ่านกันได้เนาะตรงนี้ จริงๆแล้วเนี่ยภารกิจไหนเนี่ยสมมุติว่าเราเล่น1ดาว2ดาวผ่านไปแล้วเนี่ย ภารกิจ3ดาวถ้ามันไม่ผ่านจริงๆเนี่ย เล่นครั้ง2ครั้งไม่ผ่านเนี่ยเรากระโดดข้ามไปเล่น1ดาวของแต่ละชั้นก่อนก็ได้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องเสียกุญแจเยอะแล้วเราก็ เก็บคำถามมาถามเพื่อนสมาชิกกัน โอเคครับผม มีตรงไหนติดขัดก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้อีกนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ